ครับสวัสดีครับผม พบกับเกษตรศิลปินนะครับ คลิปนี้ก็พาทุกท่านมาดู หอยนะครับ ที่ผมได้สั่ง มา เลี้ยงไว้ในบ่อซีเมนต์นะครับ บ่อซีเมนต์ขนาด ประมาณ แปดสิบเซนนะครับผม เป็นหอยเชอรี่สีทองนะครับ ตัวนี้ดูออกเป็นเปลือกสนิมนะครับผม เปลือกสนิมแล้วก็ ไข่แล้วนะครับ ไข่ได้สองลังนะครับผม นี่ครับ ลังนี้ก็ ออกลูกแล้วนะครับ นี่ทยอยออกลูกแล้วครับ สั่งมาสิบสองตัวนะครับผม สั่งมาสิบตัวเขาแถมมาให้อีกสองตัวครับ ในนี้ก็มีหอยเชอรี่สีทองและหอยจูบนะครับผม หอยจูบนี้ จะอยู่ด้านล่างนะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ด้านล่าง ส่วนหอยเชอรี่สีทองนี้ กินเก่งนะครับ อันนี้ผมเพิ่งเอา เนื้อแดงมาใส่เพิ่มนะครับผม ตอนนั้นนี่ กินเกลี้ยงไปแล้วครับ เนื้อแดงเต็มบ่อ แล้วก็เขาก็ชอบกิน ใบกล้วยนะครับผม ปกติหอยชอบกินอยู่แล้วนะครับ ใบกล้วยครับ ก็เอามาใส่ เพิ่มเติม หอยจูบนะครับ หอยจูบ นี่ครับ เห็นตัวนะครับ หอยจูบนี่จะไม่ค่อยโชว์ตัวนะครับ จะซ่อนตัวอยู่ในน้ำนะครับ ก็ออกลูกแพร่ขยายไปเยอะอยู่นะครับผม อันนี้ผมเอามาปล่อยช่วง ตอนเมษานะครับ ผ่านมาเดือนกว่านะครับ ก็ อยู่ดีมีสุขนะครับผม ก็จะไว้ขยาย เพิ่มเติม เพื่อเลี้ยงเป็นอาชีพต่อไป ในอนาคตครับผม ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ